91 หา มา เล่า
มาเลยจ้า91หามาเล่าวันนี้เป็น น้องต้นหทัยรัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเอง
91หามาเล่าหนูเอง
หนูเองเอ๊ะอาทิตย์ที่แล้วก็หนูไหม
ค่ะ ใช่
นะคะวันนี้เผอิญว่าหนูไปเห็นเรื่องนี้
ดังนะช่วงนี้ดังนะฮอตนะ
ฮอตมากเลย แอร์เสียฮอตเนี่ย
ไม่ก่อน
ค่ะ
ที่ต้นจะเล่าพี่ขอเมาส์ก่อน
ค่ะ
ก็คือแบบว่า ทีมงานเรานี่ไม่ธรรมดานะคือเทย่าไงเขามากระซิบว่ามันจะมีผู้หญิงดาราที่แบบว่าเมาแล้วไม่ยอมตรวจอะไรเงี้ย
ฮะ อ่า อ๋อ
แต่นางยังไม่เปิดเผยชื่อ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวสายๆวันเนี้ยใกล้ๆเที่ยงน่าจะมีการฝากขังแล้วเดี๋ยวช่วงนั้นจะมาบอกว่าเป็นใคร
อ่า
ตอนนี้ไม่บอกชื่อแต่สื่อหลายสื่อเขาก็ออกชื่อมาแล้วแหละ
จริงๆเขาเปิดกันตั้งแต่
ใช่แต่คราวนี้
เปิดข้างหน้าเปิด
พี่ปุ้มมันไม่รู้เรื่อง
อ้าว
พี่ปุ้มมันไม่รู้เรื่องเสร็จแล้วก็เลยมาถามน้องหลังไมค์น้องก็บอกชื่อน้องบอกว่าพี่ปุ้มต้องรู้จักแน่ๆเลยคนนี้ก็ดังอยู่บอกชื่อมาไม่รู้จัก
ค่ะ เอ้า
แต่น้องก็บอกว่าที่เล่นเรื่องนั้นไง ที่ชื่อนี้นี่ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งไม่รู้จักไม่ได้ดู
อ่า ค่ะ
อะไรน้องก็บอกพี่ที่เคยอย่างนั้นไงเคยอยู่งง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 
น้องก็พยายามเต็มที่แล้ว
ไม่รู้จัก น้องเอารูปไปดูอ๋อคุ้น
อ๋อ
นะ
แค่คุณก็ยังแค่คุ้น
เริ่มคุ้นเพราะไม่ค่อยได้ดูทีวีไงไม่ค่อยได้ดูละครทีวีเท่าไหร่
ๆอ่า ใช่ เอาจริงๆนะมันจะเป็นช่วงอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนกับว่ากระแสของซีรีส์ละครไทยเนี่ยมันดูซบเซา
ใช่
ซบเซาจริงๆบางทีบางท่านนักแสดงบางท่านเนี่ยแบบว่าฝีมือจัดจ้านนะแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทหรือ
ใช่ อ่าฮะ
production หรืออะไรก็ไม่รู้แหละมันทำให้กระแสการที่แบบว่าเราดูซีรีส์ของเราในบ้านเราอ่ะ
ค่ะ อืม
มันไม่เหมือนแบบเมื่ออดีตที่ผ่านมาประมาณยุ่ค
ใช
90 2000 ต้นๆ
ใช่
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้พี่ปุ้มรู้ไหมว่า คนที่ก่อนหน้านี้ไปดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนอะไรแบบนี้นะคะเขาเริ่มกลับมาดูซีรีส์ไทยเพราะว่าซีรีส์ไทยตอนนี้ลองไปเปิดดูนะมันมีความหนึ่งเลยคือหลากหลาย
อ่าฮะ อ๋อเหรอฮะ อืมอืม
สองคือเนื้อเรื่องมันไม่ใช่แบบว่าแค่แย่งผู้ชาย
ค่ะ
หรือว่าไป อย่างนี้เท่านั้น
อ่าอ่า
มันมีความหลากหลายแล้วมี
ทอมมันเคยแย่งผู้ชายนั่นนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าหนูเคยดูบ่อยเมื่อก่อนนะเชียร์
แค่ดูชีวิตจริงยังไม่เจอ
เป็นทีมนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือแบบว่ามันทำให้เราเห็นว่าเอ้ยพอเรามีการปรับตัว
อ่าอ่า อ่า
มันก็ไม่ได้หมายความว่าคนไทยเราจะไม่อุดหนุนซีรีส์ไทยหรือ บันเทิงไทยนะ
พี่ปุ้มว่ามันอยู่บางช่องและบางเรื่องนะ
ใช่
เคยแวบๆเหมือนกันแบบแวบๆดูอะไรเงี้ยบางเรื่องและบางช่องเนี่ยคือหรือถ้าสมมติว่าเป็นละครเป็นซีรีส์ที่แบบว่า
อ๋อ ค่ะ
ฉายใน Netflix อย่างเดียวเงี้ย
อื
อันเนี้ยคือเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหแบบว่าพัฒนาไปเยอะมาก
ม ทำถึง
ทำถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ่า
แสงสีเสียง
ใช่ภาพคือมันดูแบบเอ้ยเหมือนซีรีส์สากล
จริงคือแบบว่าถ้าสากลเนี่ยบางทีเราจะเห็นเลยนะแบบ สีเนี่ยเขาจะไม่แหกโทนอ่ะ
อ่ะ
เขาจะโทน
ไว้อมูดมันจะไปทางเดียวกันแล้วมันจะดูแบบ
จริง
เออมันดูเหมือนเออ
การแต่งหน้าแล้วก็จะสมจริงมากขึ้นไม่ใช่ว่านอนหลับแต่ตาตา
ใช่มันจะไม่ใช่แบบว่า ขนตาแดง
แดงแก้มแดงปากแดงอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ใช่หรือว่าแปะหนวดหนึ่งหนึ่งปุ๊บจำไม่ได้แล้วแปะไฝหนึ่งเม็ดอุ้ยใครเหรอจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอันนั้น
อ่า ใช่ใช่ เออ หรือบางทีเอาเด็กอายุน้อยแต่มาแต่งเป็นแก่แล้วมาเล่นคนเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่งแก่ใช่ไหม อืม
ใช่ไหม
จริงๆอ่ะอายุน้อยแต่งแก่เนี่ยถ้าหากว่าทีมของพวกทำเอฟเฟกต์อ่ะ
อ่าอ่า
ถ้าเขาทำถึงจริงๆมันสามารถได้
มันสามารถแต่บางทีเรารู้ไง
อ่า
<laughs> เป็นว่าเรารู้ไง
นะ อันนี้ไม่นับว่าที่แบบแชร์กันในโซเชียลว่าจะเป็นบทที่มีนักแสดงท่านหนึ่งเป็นแม่ชีอะค่ะ
อ่า
แล้วเขาแบบโอ้โหรีบมากเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใส่มือมาแล้วรีบเข้าฉาก
อ่าอ่าอ่าใช่ไหม คืออะไรอย่างนั้นคือเหมือนบางทีทำลวกๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้บางช่องบางเรื่องก็ยังเห็นอยู่นะ
อ่า ใช่ถ้าเห็นแบบนั้นหนูก็เลื่อนผ่านเพราะว่ามันมีทางเลือกในช่องอื่นๆนะคะที่แบบว่าเป็นฟรีทีวีจริงๆคือแบบอย่างบางแพลตฟอร์มมันต้องไปสมัครใช่ไหมคะอันนี้คือดูเลยอย่างหนูจะมีดูช่องวัน
อ่าใช่ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ช่อง25ช่อง29
อ่าอ่าอ่า
จริงๆหลายช่องที่หนูแบบไล่ๆดูเนี่ย
อืมอืม
มันมีอะไรที่แบบว่าเฮ้ย มันทำถึงนะ
อืมอืมอืม
คือบางทีมีอยู่ช่วงหนึ่งเราแวบวาร์ปไปที่ประเทศอื่นบ้างซีรีส์ประเทศอื่นพอวาร์ปกลับมาที่ประเทศเราพอเปิดมาดูเท่านั้นแหละ
ค่ะ อ่า เออ
ติดเฉยเลย
จริงเนื้อเรื่องบางทีมันก็ยังโอเคบางทีเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแต่เราไปดูย้อนหลังอะไรเงี้ยนะอย่างเรื่อง ของช่องสามก็โอเคนะ
ค่ะ
คุณพี่เจ้าขา
อ๋อดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์
อะไรหาทางหงหงอะไรเงี้ย อืมคือด้วยเนื้อเรื่องแล้วก็ด้วยการเลือกตัวแสดงอะไรเงี้ย่
ใช ใช่
ใช่ไหมแล้วน้องน้อง
มันดูมีเสน่ห์ไปหมด
เออน้องเมลดาก็แบบเล่นได้น่ารักอะไรเงี้ยอืม
น่ารักพระเอกก็หล่อ
ใช่
นะคะแล้วก็
หรือสมัยเรื่องกงกรรมอะไรเงี้ยใช่ไหม
โหอันนั้นก็ดุเดือดเอาจริงหนูดูแล้วหนูเครียด
ดูเดือด เออแต่คือมันสมจริงไง
<laughs> ดูแล้วเครียด ใช่สมจริงมากจนเราเครียดอืม
มันสมจริง สีสันและอย่างคุณพี่เจ้าขามันก็แบบมุกขำๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าชุดการแต่งตัวอะไรเขาทำเนี้ยบอะเขาทำเนี้ยบ
อืม นั่นแหละมันคือเรื่องของความละเมียดละไม
หรือช่องวันก็หลายเรื่องหลายเรื่องกันนะ
อืม
ที่ทำออกมาแล้วมันโอเคอะ
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องอะไรเนาะที่เรื่องอากูอะ
เลือดข้นคนจางไหมคะ
เออ
อุ้ยตอนนี้เขามีเรื่องอะไรล่ะ
ทายาทหมายเลขหนึ่ง
อ่ะ ติดหนึ่งในสี่ที่เขาบล็อกมาเลยว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่าอยากจะบอกว่ามันเปิดโลกของซีรีส์ไทยมาก
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งในสามอีกสามเรื่องแหละแต่ว่าสองอีกสามเรื่องหนูจำไม่ได้มีหนึ่งบุปผา เอ้ยหนึ่งบุอะไรบุปผาหมื่นภมร
อ๋ออันนั้นไม่ได้ดูอืม
อันนี้เนื้อเรื่องดีคุณเต้ยจริน
อ่าค่ะ
ใช่ไหมน้องเต้ยอ่ะเล่น
น้องเต้ยจรินพร
จรินพรใช่ไหมชื่อเต็มน้องนะคะ
อ่า เออ
แล้วก็จะมีเรื่องเขมจิราต้องรอด
อ่า
อันนี้เป็นหนังแนววายนะแต่เป็นวายที่เขาไม่ได้เสิร์ฟความหวานอย่างเดียว
อ๋อเหรอเหรอ อ่าอ่า
เขาเสิร์ฟทั้งมิติของเขาลงไป research ถึงพื้นที่ว่าถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยจะต้องพูดแบบไหนแต่ถ้าภาคอีสานที่เป็นจังหวัดอุบลเป็นท้องเรื่องเขาเนี่ย
อืมอืม มันก็พูดต่างออกมา
ก็จะเป็นสำเนียงของอุบลด้วยคือแบบเฮ้ยเราเห็นความพยายาม
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ละเอียดละเอียดเออ
เนี่ยแหละมันเลยบอกว่าเฮ้ยซีรีส์ไทยเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้ดีดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะอืม
ดีขึ้นเยอะก็อยากให้แบบว่าอ่ะอย่างน้อยนะเรามีกระแสเรื่องของการรักชาตินะ
แต่อย่างช่องวันเนี่ยบางที สมัยก่อนอาจจะยังไม่มีช่องวันเนี่ย
หืม
สมัยก่อนนู้นมันยังไม่มีช่องวันเนี่ยมันมี3579 อะไรเงี้ย
เออ แล้วก็อ๋อเขาก็จะเป็นแบบผู้ผลิต
อ่ะ
ละครแล้วเสิร์ฟให้ช่องต่างๆ
จริงๆถ้าหากว่าเป็นของแกรมมี่แอคเซสอันเนี้ย
อ่า อืม GMM
ทำได้ถึง
Exact Exact
ตั้งแต่สมัยเรื่องอะไรเนาะ อืมที่มาจากเมืองจีนอะไรเงี้ย เรื่องอะไรอะที่พี่แท่งโดนตัดนิ้วอันเนี้ย
ลอดลายมังกรเอ้ยไม่ใช่
เรื่องอะไรสักอย่าง
หงส์เหนือมังกรไหมคะที่พี่มาช่าเล่นอ่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่
หงส์เหนือมังกร
มาชากับแท่ง
ใช่ค่ะก็จะเป็นคือมันจะเป็นความแตกต่าง
เขาทำถึงทำถึงเออเออเออ
จากช่องสามช่องเจ็ดที่แต่จริงๆช่องเจ็ดเขาจะมี
ใช่
character ของเขานะละครแบบนี้
อาจจะมี character คือเขาจะมีกลุ่มเป้าหมายไง
อ่า ใช่กลุ่มเป้าหมาย
อย่างช่องเจ็ดกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มนี้
ใช่
ช่องสามก็จะกลุ่มนี้
ใช่ค่ะ
พอของแกรมมี่ก็จะมาอีกอันหนึ่ง
เป็นแบบ เหมือนว่าเปิดโลกให้กับกลุ่มที่อยู่ตรงกลางระหว่างสามกับเจ็ดหรือช่องห้าสมัยก่อนอ่ะได้แบบเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้นะ
เออเออเออ อ่าใช่ใช่คือเขาสมจริงมานาน
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ หนังเดี๋ยวนี้หนังก็โอเคนะอย่างหลานม่าอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
การถ่ายทำหรืออะไรคือมันอินอะเราดูแล้วเราเหมือนเราไปนั่งเป็นครอบครัวนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าถึง
อืม ใช่ แล้วก
ทำดีทำดี
็ตอนเนี้ยหลานม่าเมื่อปีที่แล้วเป็นเรื่องแรกของไทยที่เรามีการส่งเข้าไปประกวด
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ออสการ์ใช่ไหมคะปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกอีกหนึ่งเรื่องนะ
อ่าฮะ เรื่องอะไรคะ
ผีใช้ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ของคุณน้องใหม่ดาวิกาแสดงนะคะแต่ว่าเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องเนี่ย
อ่าฮะ เหรอ เป็นหนังตลกหรือว่าเป็นหนัง
บางคนคือเห็น title หนังแบบตัวอย่างหนังมาแบบเป็นผีได้เป็นผีเครื่องดูดฝุ่น
อ่ะเหรอเครื่องดูดฝุ่นมีผีด้วยเหรอ
อ่า นั่นไงหลายคนก็เกิดข้อสงสัยแต่ว่าเนื้อเรื่องแบบนี้แหละมันทำให้หนังเรื่องนี้ไปได้รับรางวัลที่ต่างประเทศมาแล้วนะ
เอาดูแล้วจะกลัวไหมเนี่ย อ๋อเหรอเหรอ
เมืองคานค่ะ
อ๋อ
นี่ก็รอลุ้นออสการ์อยู่
เป็นหนังโรงใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นหนังใหญ่
ฉายยังบ้านเรา
บ้านเราหนูยังไม่เห็นนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการส่งเข้าประกวด
เอออ๋อ
นะปีนี้ก็จะเป็นเรื่องผีใช้ได้ค่ะ
อ๋อ
รอลุ้นกันนะคะพล็อตเรื่องที่มันแปลกออกไปการทำภาพที่มันแปลกออกไปถ้าแบบภาพแนวหนังมันคล้ายๆกับเรื่องสมัยก่อนอะที่มันแบบทำสีฉูดฉาดฉูดฉาดขึ้นมาแบบ
เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
art หน่อย
อ่าอ่าอ่า
อะไรแบบนั้นนะคะ แหม
อืมนะ
วันนี้
อย่างสมัยก่อนเนี่ยแต่มันก็เปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
สมัยก่อนเนี่ยเวลาหนังตลกเนี่ยโอ้โหต้องมีพี่หม่ำพี่เท่งเลยเราก็ขำระเบิดเถิดเทิงละแต่เดี๋ยวนี้เออแต่เดี๋ยวนี้มันก็แบบจะอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะมันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
อ่า ใช่แค่เห็นหน้าก็ขำแล้ว มันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไป ใช่ค่ะแล้วก็หลายหลายหลายอย่างเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเทศบาลหรือพนักงานทดลองงานเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสมอไปก็ได้นะ ยุคมันเปลี่ยนไปแล้วพี่ปุ้ม
หุ่นยนต์เหรอคะ AI เหรอ
โอ้ย AI ก็เก่าไปละ
ทันสมัยวันนั้นอีก
โอ้
คือ
น้องห่านค่ะ
ห่าน
ห่านเนี่ยแหละค่ะห่านนะ
ห่าน คุณพี่เจ้าขาหนูเป็นห่านไม่ใช่หงส์
นั่นแหละค่ะแต่ไม่ใช่น้องโบนะอันนี้ไม่ใช่น้องโบแต่ว่าอันนี้เป็นน้องห่านจริงๆนะคะ
อย่างนั้นเลยเหรอ อ่า ห่านจริงๆ อืม
เอาพาขึ้นเหนือกันไปเลยดีกว่านะคะไล่กันมายาวเนาะ <laughs> มีภาพอันนี้ที่เห็นนะคะห่านอันนี้ก็เรียกเป็นพนักงานน้องห่านทดลองงาน
อ่ามีภาพมีภาพ
น้องเนี่ยนะคะถูกเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเชียงใหม่เนี่ยเขาเอามาไว้ที่นี่ค่ะ
อ่าฮะ
นะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยกำจัดพวกจอกแหน แล้วก็พวกสาหร่ายที่มันคลุมผิวน้ำอะค่ะ
อ๋อ
มันทำให้น้ำเนี่ยคุณภาพน้ำไม่ดี
ไม่ต้องใช้คนไปช้อน
ใช
อ่า
เมื่อก่อนก็แบบใช้คนไปช้อนขึ้นมาใช้เรือแบบ
อ่า
ลงไปแล้วก็ไปตักตักตักใช่ไหมคะ
อ่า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 
ตอนนี้เขาก็เลยมีแนวคิดขึ้นมาว่าเอ้ยไหนๆเนี่ยอาหารของพวกเขาเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่มันปกคลุมอยู่บนผิวน้ำนี้อยู่แล้วก็ลองดูซิเอาน้องห่านนี่แหละมาฝึกงานรถแรกเนี่ย10ตัวด้วยกันนะคะพนักงานทดลองงานเนี่ย10ตัว
ค่ะ ห่านนี่เขาเป็นสัตว์ที่สวยนะ
สวยพี่คล้ายๆกับหงส์
ขาวสะอาดเออสวยสวย
อ่า ใช่แล้ว
คอยาวระหงอะไรเงี้ย
คือตอนแรกเนี่ยพอที่เขาเอาลงมาไว้ที่คูเมืองเนี่ยนะคะก็มีดราม่านิดๆหน่อยๆเกิดขึ้น
เออ ยังไงคะ
บางคนก็กลัวว่าเอ้ยน้องจะเละละหรือเปล่า
อืม
สองคือเอ้ยมันจะได้หรอมันจะทรมานสัตว์หรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ฝ่ากระแสดราม่าออกมาจนตอนนี้ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยพนักงานห่านตอนนี้นะคะไม่ใช่แค่พนักงานทดลองงานนะน้องกลายเป็นจุดสนใจเป็นเจ้าหน้าที่
อ่าฮะ อื
PR นะคะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาติเนี่ย
ม
เขาไปรอนั่งอยู่ริมคูนะคะที่มีน้องห่านอยู่แล้วก็บ้างก็นั่งทอดอารมณ์บ้างก็นั่งคอยถ่ายรูปหรือบางคนอ่ะ
อ๋อ ไม่แล้วห่านมันไม่เข้ามาไซส์มาอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะเขาก็อยู่ของเขาเลยเขาหิวเขาก็ลงไปกินจอกกินแหน
อ๋อเหรอ
แล้วที่สำคัญนะคะก่อนหน้านี้วันสองวันเนี่ยฝนตกภาคเหนือเยอะไงคนก็ห่วงโอ๊ยเนี่ยเอาห่านไปทรมานไปตากฝนแน่เลยเปล่าเลยเพราะว่าตอนนี้เขาสร้างนะคะทั้งเป็นกระต๊อบแบบเป็นบ้านให้เขาอยู่
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
คือฝนตกมาน้องห่านเข้าไปหลบข้างในได้ก็
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยค่ะสร้างอยู่แถวๆในคูเนี่ยแหละแล้วก็ที่สำคัญก่อนหน้านี้มีแบบว่าห่านบางตัวเขาขึ้นมาตรงถนนคนกลัวว่าเดี๋ยวรถจะชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุกับคนได้
เออ อ่าฮะ อืม
เขาก็เลยทำรั้วเนี่ยนะคะล้อมตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อไม่ให้น้องออกมาจากพื้นที่ได้
ใช่น้องอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นซึ่งพื้นที่มันกว้างใหญ่มาก
หูศาลาของน้องน่าไปนั่งเล่นจังเลยอ่ะ
เราอยากจะไปนั่งแทนน้องใช่ไหมคะ
โอ้ยอิจฉาน้องที่นั่งเล่นสบายมาก
แต่ของน้องนะคะเรานั่งไม่ได้แล้วทีนี้เนี่ยเรื่องของมูลน้องห่านที่เขาบอกว่าเอ้ยมันจะเละละส่งกลิ่นไหม
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนเนี่ยแหละค่ะไปดูแลอีกทีหนึ่ง
อ๋อแทนที่จะไปตักแหนก็คือไปกวาดอื้อห่าน
แทนที่จะแบบเสียประมาณสัก เก็บแทนมันก็ไม่ต้องใช้กำลังคนเยอะมาก
เออ มันก็มาเป็นปุ๋ยได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมันก็มีประโยชน์ที่หลากหลายนะคะและจากกระแสตอบรับที่แสนจะโป่งอะไรโด่งดังขนาดนี้ตอนนี้นะคะทำให้เป็นกระแสในโลกออนไลน์นักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มเห็นแล้วนะเขาจะมาเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้มาแค่เที่ยวอย่างเดียวนะเขาจะมาดูห่าน่ฝึกงานของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะ อ่าฮะ อา อืม
เด็กเทรนของเราเนี่ยนะคะ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะ
นี่แล้วภาพที่เห็นนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ อันนี้คือเป็นน้องห่านในจังหวัดลำพูน
เมื่อกี้ที่เล่าคือจังหวัดไหนนะเชียงใหม่
เชียงใหม่นะคะเชียงใหม่เป็น
ตรงคูเมืองเหรอ
ใช่ค่ะตรงคูเมืองเลยเพราะว่า
อ๋อตรงคูเมืองเชียงใหม่
มันมีเป็นกระแสที่ว่าทำไมน้ำมันสกปรกจังเลยทำยังไงก็ไม่ได้สักทีนะคะก็แก้ไขด้วยวิธีเนี่ยคือจริงๆแล้วเขาแค่จะทดลอง
อ่า อ่าฮะ แล้ว น้ำมันสะอาดขึ้นไหมคะเห็นเลยไหมว่าน้ำสะอาดขึ้น
ก็เขาทำมาจะเป็นสัปดาห์แล้วเกือบจะสัปดาห์แล้วนะคะก็เป็นที่น่าพอใจแต่ที่สำคัญนะคะต้องฝากบอกนักท่องเที่ยวด้วยว่าไปแล้วเนี่ยไปดูเขาไปถ่ายรูปเขาอะก็อย่า
อ่าฮะ อ่า
ไปสร้างงานให้เขาเพิ่มนะเขากินจอกกินแหนกินสาหร่ายแต่ว่าพวกเศษขยะซองอะไรต่างๆเนี่ยเขากินไม่ได้ฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบด้วยนะคะอย่าไปทิ้งตรงนั้น
อือฮึ ก็เห็นมีป้ายติดเหมือนกันนะว่าห้ามให้อาหารห่านใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออแล้วมีห้ามอะไรอีกนะเมื่อกี้มีสามห้ามอ่ะเห็นอยู่
มีไม่ให้อาหารห่านไม่ให้ทิ้งขยะลงในพื้นที่
อ่า อ่า
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภาพนี้เป็นภาพที่จังหวัดลำพูน
อ่าฮะอีกที่หนึ่ง
จากกระแสเชียงใหม่นะคะส่
อื
งไม้ต่อให้ลำพูนว่าลำพูนเขาบอกว่าลำพูนมีห่านแล้วนะ
ม
ห่านนะคะต้องมีนอหนูด้วยนะ
อืม ค่ะอ๋อนี่ไงงดให้อาหารน้องห่าน
มีห่านเลย ไม่แกล้งไม่แกล้ง
ไม่แกล้งน้องทำให้น้องตกใจ
ใช่ค่ะ
อีกอันนึงอะไรอ่ะไม่ทิ้งขยะลงน้ำอ่า
คือน้องห่านเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้หลายๆบ้านเอาว่าตั้งแต่สมัยโบราณเลยเขาเลี้ยงแทนสุนัขได้นะ
อ่าจริงพี่ปุ้มมาเคยเจอตอนเด็กๆใช่ไหมมันก็จะมีหลังบ้านพี่ปุ้มก็จะเป็นแบบจะมีอีกสวนหนึ่งเป็นอีกที่หนึ่งอ่ะแต่เป็นสวนที่แบบว่าคนเขาไม่ค่อยได้ไป
น้องเฝ้าบ้าน ค่ะ อืม
คือแบบเหมือนเขาจ้างอาแปะสูงอายุเนี่ยดูแลแต่เจ้าของเขาไม่ค่อยได้ไปไอ้เราก็ด้วยความซนตอนเด็กๆอะเราก็ชอบมุดรั้ว
อืม ค่ะ อ๋อ
มันเป็นรั้วลวดหนามไง
ค่ะ
แบบว่าแหกรั้วแล้วก็มุดไปเล่นซึ่งอาแปะเขาก็ใจดีไงเขาใจดีเป็นนั่งคุยกับอาแปะอะไรเงี้ย
แหกได้ <chuckles>
เออแล้วก็เขาอะเลี้ยงห่าน
อืม
เออเวลาเราเข้าไปเนี่ยก็จะ มาแบบ เนี่ยเราก็กลัวดิเด็กๆแล้วก็วิ่งเออ
มาไซส์ เขาจะมาไซส์เขาจะวิ่งอย่างนี้นะแต่ว่าคอจะอย่างเงี้ยทำคอลงอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งอย่างเงี้ยไม่เหมือนเนาะ
ใช่ใช่ เหมือน
ที่บ้านเลี้ยงห่านแล้วก็เลี้ยงแทนสุนัข
อ๋อที่บ้านเคยเลี้ยงด้วยเหรอฮะ
ที่บ้านอาม่าค่ะบ้านอาม่าก็เป็นสวนนี่เหมือนกันคือเขาเลี้ยงทั้งสุนัขเลี้ยงทั้งแมวแล้วก็เลี้ยงทั้งห่านแล้วก็เป็ดเทศ
อ่า เออเออเออ อ่ะแล้วเขาน้องหมาเขาไม่กัดห่านเหรอ
ไม่เลย
อ๋อเหรอ
คือดีมากคือหมาน้องหมาที่บ้านเนี่ยที่อาม่าเลี้ยงเนี่ยนะคะเขาจะกลัว
เออ เออเออ
คือเขาจะเกรงใจคนที่บ้าน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นคนที่อื่นเขาจะสู้ใส่เลยนะแต่ถ้าเป็นคนในบ้านเนี่ยเขาจะแบบน่ารักแบบว่าพูดง่ายว่าง่ายเขาชื่อน้องยุ่น
เออเออ เออ เออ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 
กับติงลี่
อ๋อเป็นจีนกับเป็นญี่ปุ่น
โอ้ ยุ่นกับติงลี่นะคะก็คือยุ่นมันจะตัวเตี้ยๆหน่อยนะติงลี่มันจะตัวสูงๆนะคะเขาก็เรียกไปก็เลี้ยงเขาไปแล้วที่สำคัญคือเวลาห่านมาเนี่ยสุนัขหงอ
เออ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อกลัวห่าน
กลัวห่านใช่ก็คือจะบอกว่าห่านเนี่ยดุเหมือนกันนะคะสำหรับบางคนที่บอกว่าเลี้ยงแทนว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลามีใครมาเนี่ยเขาจะร้องและ
อืม เออจริงจริงจริง
เสียงเขาดัง เสียงเขาดังมาก
เออเสียงดังมาก่
ใช นะคะแล้วก็เมื่อก่อนจะ
ใช่ไข่ออกมาลูกเบ้อเร่อเลยนะเคยกินไหม
ไม่เคย
พี่เพิ่งเคยกิน
หนูไม่เคยกิน
เคยกินที่บ้านเองก็เคยเลี้ยงเหมือนกันไข่ห่าน
ค่ะ
ลูกเบ้อเร่อเลย
ก็น่าจะตามตัวเขา
อืม ตามตัวใช่ใหญ่กว่าไข่เป็ด
มีเป็ดเทศด้วยนะพี่ปุ้มเป็ดเทศก็ดุนะ
อ่า อันนี้หมายถึงที่ลำพูนใช่ป่ะ
ใช่อันนี้ที่ลำพูนเขาก็มีให้น้องห่านลงมาที่แม่น้ำเหมือนกันเห็นไหมคะว่าข้างบนน้ำเนี่ยน้ำมันจะมีแบบว่าพวกวัชพืชปกคลุมอยู่แล้วก็มีแหนมีจอกอยู่เนี่ยก็คือให้เขาลงมาเขาก็กางปีกสยายลงมาเลยค่ะมุ่งหน้าเข้าสู่ดงจอกดงแหนนะคะก็ทำหน้าที่กันต่อไป
อ่า อ่า ค่ะ อ่า อ่าโผ ลงไปแบบ กินเลย
ดูมีความสุขนะคะดูมีความสุขฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นกระแสที่ใครหลายๆคนก็แบบใครจะคิดเนาะในบางจุดที่มันแบบไม่ได้เกินกำลังห่าน
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
นะคะ ก็อาจจะเอามาใช้ตรงนี้มาใช้ก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยหนึ่งที่ทำให้เห็นน่ะชัดเจนคือตามเรื่องของน้องมาเกือบอาทิตย์เหมือนกันนะคะตั้งแต่วันแรกที่มีดราม่ามา
อ่า อ่าฮะ อ่า
ก็ทำให้เห็นแล้วนะคะว่าการตัดสินใจของ เจ้าหน้าที่เนี่ยที่ตัดสินใจเอาน้องมาทดลอง
ที่เอาห่านมาดู มาทดลอง
มันได้ผลจริงและผลพลอยได้ก็คือนักท่องเที่ยวมาเยอะขึ้น
อ่าฮะ อ๋อเป็นจุดขายเลยนะเนี่ย
ใช่นักท่องเที่ยวมาดู กลายเป็นจุดขายนะคะฉะนั้น
ใช่ไหม เป็นจุดที่ต้องไปถ่ายรูปอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ คือไปแล้วฉันได้มาเช็คอิน
เออต้องไปเช็คอินใช่ใช่
กับน้องห่าน นะคะแบบนี้นั่นเองนะคะน่ารักน่ารัก
เออ ค่ะ แต่อย่าไปแกล้งเขาตกใจนะ
อย่าค่ะ
บางคนแบบว่าอยากจะได้ภาพตอนที่น้องห่านแบบกระพือปีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบไป้ทำให้ตกใจนิดนึงอันนี้ไม่ได้นะ
โอ อันเนี้ยนอกเหนือจากเอาพูดเลยบาปกรรม
เออ
แกล้งคนแกล้งสัตว์แกล้งอะไรเนี่ยมันบาปกรรมอยู่แล้วนะไปทำไม่ดีกับเขา
อืม แล้วจะมีความผิดด้วยนะเพราะว่าเขาเขียนป้ายเอาไว้เรียบร้อย
มีความผิดนะคะเขาห้าม แล้วนึกถึงอีกแง่หนึ่งอ่ะถ้าเป็นใครมาแกล้งเราบ่อยๆอ่ะเราจะเป็นยังไงอ่ะก็ไม่มีความสุข
แล้วก็ซัดแล้วก็ซัดสิคะ
นะระวังโดนน้องจะซัดนะคะแล้วจะไม่มีใครช่วยนะ <laughs> น้องดุนะบอกก่อนเลย
เออ เฮ้ยแต่ห่านนี่เป็นสัตว์ที่สวยจริงนะ
ใช่ค่ะ
สะอาดอ่ะสะอาดสีขาวแล้วก็เนี่ยกินจอกกินแหนอะไรเงี้ย
อืม ใช่เขาก็อยู่ของเขาไป
เออ
นะคะถ้าไม่มีใครไปรบกวนเขามากอย่างเงี้ยค่ะคนก็เดินไปสิทำงานไปอะไรนะมีเวลาว่างก็มานั่งดูเขาก็คือเขาก็อยู่ร่วมกับเราได้แล้วก็ทำหน้าที่ของเขาไปก็คือจอกแหนแล้วก็สาหร่าย
อืม ค่ะ เออ
คุมพืชเนี่ย
คือแค่นั้นน้องก็อิ่มละเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องให้อาหารน้อง
น้องก็มีความสุข ไม่ต้องค่ะอย่าไปให้
น้องกินปลาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญใต้น้ำมันมีปลา
เออเออเออ
พอน้องทำแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมคะพอน้ำมันอ่ะข้างบนมันมีแบบสามารถที่จะรับแสงอาทิตย์ได้มันเกิด
เออเออเออ ก็มันก็มีออกซิเจนมากขึ้น
ใช่น้ำก็จะคุณภาพน้ำจะดีขึ้นแล้วสิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างใต้อะค่ะก็จะได้แบบว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะเนี่ยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อ่า อืม แต่การเก็บอึห่านก็ดูน่าจะ ยากไหมอะเพราะว่ามันก็มีสนามหญ้าอะไรเงี้ยใช่ไหม
กำลังมองว่าอาจจะไม่อาจจะเขาอาจจะไม่อื้อเยอะ
อืมอาจจะมีวิธีการของเจ้าหน้าที่เนาะที่ดูแล
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
นะคะก็เนี่ยแหละเป็นเรื่องเอามาฝากกันนะคะ
อืม น่ารักค่ะเป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะใครที่ยังไม่เห็นภาพนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะที่ทุกช่องทางการไลฟ์ของ
<laughs> ค่ะ
FM91 Traffic Pro
ใช่ค่ะ
นะคะ
ไอซะแล้ว
ขอบคุณน้องต้นค่ะ
<laughs> ค่ะ
พักนะคะ เจอกันใหม่วันจันทร์หน้าในช่วงของ 91 หามาเล่าซึ่งจะเป็นใครติดตามค่ะวันนี้ขอบคุณน้องต้นค่ะบ๊ายบายคุณผู้ฟังด้วยนะคะ